i've เ้าพระจกขอบคุ่ง่าอนุโมทนาสาธุนะคะก็เป็นไปเพื่อโครงการของดนตรีพ่อเยาวยชนนะคะตอนนี้เรากำลังสะสมสมบูรณ์ไปงี้ดูนะคะเพื่อวันหนึ่งเราจะเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันไม่เกินหนึ่งมิุนานี้นะคะเป็นคอนเสิร์งานสนทามราดีได้นะคะที่ครุพุมนะคะหรือว่าที่พักก็ได้นะคะคุณพ่อคุณแม่ พร้อมจะไปด้วยกันไหมเย้ yeah! ขอเสียงคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆที่เก่งๆทุกคนเลยค่ะยินดีด้วยนะคะ That's the voice of the parents of the great kids behind m e ยนนินดีที่ได้ร่วมทำงานด้วยนะคะน้องๆรักมากลุกหนูดูไม่เหนื่อยเนยน้ององ้์อีกใช่ไหมคะอ๋อหนูดูไม่เหนื่อยเลยเขามาจากเชียงเซวนะวคนนี้ ขสเซ็ประมือให้กับน้องๆทุกคนด้วยค่ะ <I S 1> อดทนมากลูกหนูก็จะเจอแบบทดสอบที่มันแข่งยิ่งขึ้นนะคะเพราะเดี๋ยววันหนึ่งมันจะวันวันนวันของเรานะครับวันโมเมนต์ไทม์เนี่ยมันจะหนักเลยแหละอยัดเยือดร้อน One more song